สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ผมใคร่ขอสวด พุทธชัยมงคลคาถาบทที่ 1 พร้อมคำแปลให้ทุกท่านได้รับฟัง และจะมีประวัติของพระคาถาบทนี้ ให้ท่านได้รับทราบด้วยครับ การที่ยกพระคาถาพุทธชัยมงคลคาถามานำเสนอ เพราะเหตุว่า พระคาถาบทนี้เป็นการสรรเสริญพระพุทธองค์ ด้วยพระเมตตาบารมีที่ทรงปฏิบัติต่อเวไนยสัตว์ ดังเช่นพระคาถาบทแรกนี้ ทรงเน้นทานบารมีเป็นที่ตั้ง ขอทุกท่านสดับรับฟัง และระลึกถึงพระคาถาบทนี้พร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ พระยามารนิรมิตแขนพันหนึ่ง ถืออาวุธครบมือ ขี่ช้าง คีรีเมฆพร้อมด้วยเสนาโห่ร้องกึกก้อง เข้ามาผจญพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ให้พ่ายไปด้วยวิธีที่ชอบ มีทานเป็นต้น ด้วยเดชะความชนะของพระพุทธเจ้านั้น ขอชัยมงคลจงมีแด่ท่านเถิด เรื่องมีอยู่ว่า พระพุทธเจ้าประทับอยู่บนรัตนบัลลังก์สูง 14 ศอก ใต้ต้นโพธิอัสสัตถพฤกษ์ บ่ายพระพักตร์สู่ทิศปราจีน ผันพระปฤษฎางค์ไปข้างต้นพระศรีมหาโพธิ์ คู่บัลลังก์นั่งสมาธิ ตั้งพระกายตรง ดำรงพระสติมั่น จำเพาะต่ออานาปานสติภาวนา แล้วทรงตั้งสัจจาธิษฐานว่า ถ้ายังไม่บรรลุพระโพธิญาณ ก็จะไม่ทรงลุกจากรัตนบัลลังก์นี้ ครั้งนั้นพระยาวสวัตตีมารผู้มีสันดานบาป ทราบว่าพระพุทธเจ้าทำความเพียร จะได้สำเร็จพระโพธิญาณก็ไม่พอใจ กลัวจะพ้นวิสัยของตนไป มีความโกรธแค้นเป็นอันมาก จึงเนรมิตแขนซ้ายขวาข้างละ500ถืออาวุธต่างๆครบทุกมือ ขึ้นขี่ช้างคีรีเมฆ สูง150 โยชน์ ยกเสนาซึ่งนิรมิตกายแปลกประหลาดต่างๆกันมาทางทิศอุดร โห่ร้องกึกก้องกัมปนาทเข้ามา หวังจะฟาดฟันพระองค์เสียให้สิ้นชีพสังขาร ขณะนั้นเทวดาในหมื่นจักรวาลซึ่งทรงเพศดุจเล่นมหรสพมาแวดล้อมปฏิบัติรักษาพระองค์โดยรอบ ครั้นได้ยินเสียงกึกก้องสนั่นหวั่นไหวเข้ามา ทราบว่าพระยามารยกทัพมา ก็พากันสะดุ้งตกใจกลัว ท้าวสยามเทวราชฉวยได้สุวรรณจามร สันดุสิตเทวะฉวยได้วาลวิชนี ปัญจสิกขเทพคนทัน จับได้พินทิพย์ พระอินทร์ฉวยฉุดได้สังขวิชัยยุทธ แล้วก็พากันเหาะหนีไปสู่พิภพของตน ครั้นพระองค์เห็นเทพยดาหนีไปหมด จึงทรงระลึกถึงบารมี30 ทัศมีทานเป็นต้น ซึ่งพระองค์ได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติ ด้วยอำนาจพระบารมี เสนามารก็มิอาจเข้ามาใกล้พระองค์ได้ พระยามารมีความโกรธแค้นเป็นกำลัง จึงนิรมิตหาฝน9ประการคือ 1. หาฝนลมพายุใหญ่ 2. หาฝนมหาเมฆฝนตกใหญ่ 3. หาฝนก้อนศิลา 4. หาฝนอาวุธศาสตรา 5. หาฝนฐานเพลิง 6. หาฝนเท่ารึงร้อนจัดดุจเต้ารึงในกุกุพันนรก 7. หาฝนไฟกรด 8. หาฝนเผือกตม 9. หาฝนอันมืดมัวทั่วทุกทิศให้ตกมา หาฝน9ประการนี้ก็มิอาจทำอันตรายแก่พระองค์ได้ กลับเป็นเครื่องสักการะบูชาด้วยอำนาจพระบารมีที่มีฐานเป็นต้น พระยามารเห็นดังนั้นก็ยิ่งโกรธมากขึ้น จึงเข้าไปร้องกล่าวว่า รัตนบัลลังก์เป็นของเขา ด้วยบุญสมภาราแห่งต้น สมควรแก่ตน แล้วอ้างเสนามารแห่งตัวเองเป็นพยาน พระองค์จึงตรัสบอกว่ารัตนบัลลังก์เกิดด้วยบุญบารมีของพระองค์ พระยามารให้อ้างพยานพระองค์ ไม่มีใครเป็นพยาน จึงทรงระลึกถึงทานที่พระองค์ได้บริจาคในอเนกชาติ เช่นได้ให้ทานพระมัสสีและกัณหาชาลี ในพระชาติเป็นพระเวสสันดร เป็นต้น แล้วนิ้วพระหัตถ์จรดลงไปตรงพื้นปฐพี นางพระธรณีก็ผุดขึ้นมายืนอยู่ตรงพระพักตร์ แล้วทูลว่า ข้าพระบาทเป็นสักขีพยาน ได้ทราบถึงบุญบารมีที่พระองค์ได้บำเพ็ญมา น้ำทักษิโณทกตกลงชุ่มอยู่ในเกศาของข้าพระบาทมากมายมหาศาล หาที่จะประมาณไม่ได้ แล้วนางพระธรณีก็บิดน้ำให้ไหลออกมาจากมวยผม แล้วไหลนองดุจห้วงมหาสมุทร ทั้งมหาปฐพีก็กัมปนาทหวาดหวั่นไหวเป็นจลาจล พระยามารและเสนาอำมาตย์ก็มีความพิศวงครั่นคร้าม ขามพระเดชานุภาพของพระองค์เป็นอันมาก จึงพากันสรรเสริญพระพุทธคุณ ยอกรประนบนมัสการ แล้วก็กลับไปสู่พิภพของตน พระพุทธองค์ทรงชนะมารครั้งนี้เมื่อวันพุธเดือน 6 ขึ้น 14 ค่ำเพลาพลบ พระอาทิตย์จวนจะอัสดงคต และได้ตรัสรู้วันพฤหัสบดีเดือน 6 ขึ้น 15 ค่ำเพลาปัจจุสมัยจวนใกล้รุ่ง พุทธชัยมงคลคาถาบทนี้ได้กล่าวสรรเสริญพระพุทธองค์ด้านทานบารมี ขอให้ทุกท่านสะสมทานบารมีไว้อย่าได้ขาดครับ เพื่อเป็นบารมีแก่ตัวเรา สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมและรับฟัง ท่านผู้ใดยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอรบกวนด้วยครับ ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ